สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ เฮาบ่ได้เข้าโรงเห็ดครับพี่น้อง เฮาพาพี่พาน้องมาเบิ่งมะเขือครับ มาเบิ่งต้นมะเขือครับ ผมสะออนครับพี่น้อง ดกดกครับ เบิ่งเด้อแต่ละต้นครับ เป็นหยังผมคือให้พี่ให้น้องนะครับ เบิ่งมะเขือนะครับเนาะ มะเขือเครือครับ อันนี้ปลูกอยู่ข้างโรงเห็ดครับ ป๊าด พี่น้องเบิ่งซอยกันครับ เบิ่งซอยกันครับ ต้นบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับ แต่ว่าหมากดกเกินครับ อันนี้ยังบ่ได้ออกเบิดเนาะครับเนาะ ยังบ่ 100% ครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อ พุ้นนะ ป๊าด สะออนคักครับ บ่ว่าต้นใดต้นนั่นครับพี่น้อง ผมให้พี่ให้น้องเบิ่งมะเขือนี่บ่มีหยังหลายเด้อครับ คือผมอยากบอกว่าการที่เฮาปลูกเห็ดเนาะครับเนาะ นอกจากที่เฮาสิปลูกเห็ดแล้ว ก้อนเชื้อของเห็ดให้ประโยชน์เฮาในเรื่องของดอกเห็ดแล้ว พอมันเบิดอายุ เบิดอายุการออกดอกเนาะครับเนาะ ก้อนเชื้อของมันครับ อย่าไปถิ่มครับพี่น้อง เฮาสามารถนำมาเฮ็ดเป็นปุ๋ยได้ครับ ซึ่งตอนนี้ครับทางฟาร์มของเฮาครับ ได้ทดลองเนาะครับเนาะ มา 2 ปีแล้วครับ สิ่งแรกที่ทดลองก็คือ เอาก้อนเชื้อเห็ดที่บ่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว ไปวางถิ่มไว้เลยครับ ปูไว้นำพื้นเลย เวลาผ่านไป 1 ปีครับ ผลที่ได้คือต้นไม้นะครับเนาะ หรือว่าผักหญ้าสวนครัวต่างๆ ของเฮา งามเขียวผิดปกติครับพี่น้อง โดยที่บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าบ่ได้ใส่หยังเลยครับ เฮาก็แค่รดน้ำธรรมดา แต่ผลที่ได้ก็คืออย่างที่พี่น้องเห็นครับ และอย่างที่สองครับ ตอนนี้ครับฟาร์มของเฮาครับกำลังทดลองในเรื่องของการหมักปุ๋ยนะครับเนาะ เฮ็ดปุ๋ยหมักจากก้อนเชื้อเห็ดครับ และมีส่วนผสมของมูลสัตว์ต่างๆเนาะครับเนาะ ตอนนี้กำลังทดลองครับ ที่คลิปก่อนหน้านี้ผมเคยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า ผมกำลังหมักปุ๋ยใส่ท่อนะครับเนาะ และคลิปนี้ก็เลยให้เห็นครับว่าประโยชน์นะครับของก้อนเชื้อเห็ดนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ เอา พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับเนาะ เกิดไอเดียหรือว่าคิดอยากสิเฮ็ดนะครับ เกษตรหรือว่าปลูกเห็ดขายเนาะครับเนาะ ก็สามารถเฮ็ดได้ครับ ก็ผมก็ขออนุญาตนะครับเนาะ เป็นแรงบันดาลใจครับ ให้พี่ให้น้อง ผู้ที่เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะครับเนาะ อยากกลับไปเฮ็ดนะครับ ก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการปลูกเห็ดนะครับเนาะ ก็สามารถนะครับทักเข้ามาได้นะครับเนาะทาง YouTube ของเรานะครับเนาะผมก็สิพยายามตอบ ให้พี่ให้น้องทุกคนครับเอาต่อไปครับนอกจากมะเขือข้างโรงเห็ดเมื่อกี้นี้ครับผมสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ก็บ่ธรรมดาครับ ฝั่งนี้จนได้เฮ็ดฮ้านให้มะเขือขึ้นครับ อันนี้เป็นผักสวนครัวนะครับเนาะ เฮาก็ปลูกใกล้โรงเห็ดคือกันครับ ฝั่งนี้ก็งามคักครับพี่น้อง เบิ่งเด้อครับเด้อ พู้นนะ ป๊าด จนได้เฮ็ดฮ้านใส่ครับ อันนี้นี่เฮาปลูกกินนะครับเนาะ ปลูกกินครับ เหลือกิน เฮาก็แจกคนแหน่นะครับเนาะ บางเทื่อก็มีแม่ค้ามารับฮอดเฮือนเด้อครับพี่น้อง เบิ่งบักพริกเด้อครับเด้อ บักพริกกะดกขนาดครับ คือเฮาปลูกปะไว้ถิ่มไว้ครับ แต่ว่าตรงพื้นดินนี่ครับ เฮาเอาก้อนเชื้อเห็ดนะครับ มาวางไว้ มาวางไว้แล้วนะครับเนาะ พอผ่านไประยะเวลาประมาณหนึ่งมันก็สะย่อยสลายครับ กลายเป็นปุ๋ยนะครับเนาะ เฮาปลูกหยังมันก็งามครับบัดนี้ บ่ต้องใส่สารเคมีหยังครับ ปลอดภัยเฮาครับพี่น้อง อันนี้ก็คือฮ้าน เพิ่นเฮ็ดเป็นฮ้านเนาะครับเนาะ ฮ้านมะเขือครับ เอาเบิ่งครับ อันนี้ก็ต้นบักม่วงครับ บักม่วงต้นนี้น้อยครับ แต่หมากดกขนาดครับ มีฮอดฮังนกครับพี่น้อง เบิ่งซอยกันครับพี่น้อง ปลูกหยังใส่ก็งามครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ผมก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ประมาณนี้ครับ ผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ถืกอกถืกใจนะครับ ฝากติดตามนะครับเนาะ ทางช่องของเฮาครับ ผมก็สิพยายามนะครับเนาะ หาคอนเทนต์ หาความรู้นะครับ มาลงในคลิปต่างๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการปฏิบัติหรือว่าในการสร้างอาชีพในอนาคตต่อไปครับ สำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮานะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ